ดีครับผมฝนจะตกแล้วครับ หามาทั้งวัน ไม่ค่อยเจอครับผม นู่นครับมิม <laughs> จะขึ้นตีครับผมฝนก็มามืดครับผม
ก็ไปใช่ผม
เดี๋ยวผมจะขึ้นครับผมโหร้อนด้วยครับอบอ้าว นะครับ อ่ะลนเลยพี่เดี๋ยวผมขึ้นเอง ไปผมขอตีก่อนครับ อ่ะพี่เมียผมลนให้แล้วครับผม ไปครับอ่อนครับผม
อ่อนเยอะ
ไปเดี๋ยวผมขึ้นครับเอาไอ้หนูถือไว้นะ อย่าให้สั่น
เริ่มจากข้างล่างนะ นี่นะมิ้มอ่อนนะ พอโยกำลังปิดอยู่ โอ้พอลังขาวอ่ะพโย ขาวโบ๊ะเลย
ขาวดิ
ดูหัวน้ำอย่างเดียวอะ
น้ำใหญ่
เริ่มคืนแล้วนะครับ เริ่มคืนแล้วนะครับ
โอ้โหขึ้นยากนะเนี่ย
ใช่
ดูที่ควันเข้าหลัง
โอ้โห
เข้าเข้า เขาขึ้นไปอีกหน่อยก็เดียว ไม่ได้เนี่ยตกไปได้ โอ้ตัวอ่อนเป็นครึ่งลังเลย ครึ่งลังก้อนลังเลยตัวอ่อนได้
โอ้โหลก เนาะ
อืม
ถ้าเวลามันเกินก็ stop ไว้มั้งเด้อ อย่างสี่นาทีแล้วอ่ะอย่างเงี้ยต้อง
โอ้ย
stop ไว้มั้ง
หนึ่งนาทีแล้วพ่อ
นะ
หนึ่งนาทีแล้ว สต็อป
เออไม่ต้อง stop
ไม่ต้อง stop หรอก
ให้มันยาวๆไปเลย
ผมดักเออ โยม ดักไอ้ ดักมะพร้าวจะได้ล้นง่ายๆ
ห้าห้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เดี๋ยวให้ผมยืนเป็นหลักก่อน
ต้นหวานเลยอะดูดิ
รีบฝนมา
ไม่ได้มีแต่จะได้เห็นลังมิ้ม
เอองี้แหละ
เอาให้ถึงพ่อ ดูจะย้ายกล้องสั่น
โอ้โห ควันเป็นครบเลยว่ะ
อย่าให้กล้องสั่นบอกให้มองกล้องดูที่รูปภาพที่กล้อง ไม่ต้องไปมองพ่อนะมองกล้องนะ
แม่
เออน่ะยาวๆงั้นน่ะอย่าเพิ่งตัดสิยาวๆส่งมา
มันส่งยากอะสิ
ส่งได้ไม่ใช่เหรอ
มันมีแต่เสื้อขาวอะ
ขยาวแล้วครับ อุ้ยอุ้ย
<laughs> ใส่พี่ยะพอดี
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยน้ำหวานเต็มเป๊ะเลยว่ะ
อืม
เต็มแผ่น
โอ้ยต่อยเต็มเลย
ก็บอกแล้ว ว่าให้ส่งมาถ้าอย่างนั้นก่อน
หมอบอกต่อยด้วยต่อยพ่อแย่แล้ว
ต่อยแล้วเหรอ
เต็มหัวเลย
พูดดังๆโอ้แล้วมองไปที่กล้องมันมองไม่ได้
ต่อยเยอะเลยเหรอพ่อ
ต่อยเต็มหัวเลย
โอ้โห ยิ่งกว่าเมื่อวานมั่งเมื่อวานสิบแม่เลยอะ เร็วเร็วเร็วอะ
กูก็เล็ง กูก็รีบจะตายแล้วเนี่ย
เขาสวยนะ
จะต่อยเนี่ย
หัวน้ำสวย สองชั้นเลย หัวน้ำ
ดีนะเอาไอ้โมลง
เร็วเร็ว นี่หัวน้ำ ไปนี่กัน
อืมอ๋อพาย
ตายอยู่แล้ว
อย่าสต็อปนะ
ไม่ได้สต็อปหาแม่ เนี่ยโคตรเยอะ เป็นแผ่น
ยังไม่ปิด
อืมไปทำหัวน้ำอีกเนี่ย
แสดงว่าไฟพ่อโดนรังนี้ดำจริง
นะ โอ้ย
น้ำไม่ปิด
อ่าลงมาแล้วครับผม หัวน้ำครับ
อย่าซูมฝั่งนี้
<laughs> ประดู่ทั้งนั้นเลยครับผม สวยครับผม โอ้โหล่อผมเต็มหัวเลยครับ
เฮ้ยเรือ
รีบจัดไฟไหม้ลัง วันนี้ก็โดนตามาครับผม
มาทำอีกแฉกนะน่ะ
แย่
มาทำอีกนะเนี่ยนอนเลยนะ
สวยครับผม
มันจะทำอีก
นี่ได้มาครับ
ไม่ได้ถ่าย
ไม่เท่าไหร่เลย
ตีง่ายๆก็มี
นี่ครับ ทั้งวัน โอ้ยแย่ เดี๋ยวดับไฟก่อน ฝนก็มามืดเลยครับรีบตีด้วยครับผม อย่าว่ากันนะครับ ทำลังเดียว
รีบไปเข้าเว้นอีก
โอ้ย ดับยัง ไอตัวเล็ก
สวัสดีครับยังไม่ดับเลย
อ่ะไปครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้เลยครับผม มากันสี่คนเหมือนเดิม นะครับผมนู่นพี่ชาย นี่แฟนครับผม แปะก่อนไง พระเอาไว้ไม่มา <laughs> ก็ชอบ แม่น่าจะมีสักสองลังคู่โดนตามาอีกแล้วครับวันนี้อันเก่ายังไม่หาย วันนี้โดนอีกแล้ว อ่ะไปครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับฝนมาแล้ว รีบกลับไปครับ